สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาพามารู้จักกับมะปรางหวานนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินหรือหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นพืชมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะสำหรับมะปรางมะปรางเนี่ยจะมีอยู่สองพันธุ์คือพันธุ์หวานกับพันธุ์เปรี้ยวนะคะ พันธุ์เปรี้ยวเนี่ยจะมีรสเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมากเลยนะคะ ส่วนพันธุ์หวานจะมีรสหวานอร่อยคล้ายกับมะยงชิดนะคะ ลักษณะของต้น ใบ ดอก หรือว่าผลเนี่ยจะคล้ายกับมะยงชิดนะคะ ถ้าเป็นมะปรางหวานนี่ก็รสชาติก็คล้ายๆกันนะคะ เพียงแต่ว่ามะปรางเนี่ยจะลูกเล็กกว่ามะยงชิดนะคะ จะเล็กกว่ากันเยอะมาก แล้วก็เมล็ดโตเนื้อไม่ค่อยเยอะนะ ส่วนใบส่วนดอกนี่จะเหมือนเหมือนกันเลยก็ว่าได้นะคะเนี่ยเพียงแต่ว่ามะปรางจะใบเล็กกว่า ดอกเล็กกว่า ลูกเล็กกว่านะคะ สมัยก่อนจะมีแต่มะปรางนะคะ จะไม่ค่อยมีมะยง โดยเฉพาะแถวภาคอีสานนี่จะมีมะปรางเยอะกว่านะคะ เป็นมะปรางเปรี้ยวก็มีมะปรางหวานก็มีนะคะ พอถึงฤดูเขาก็จะมีออกมาขายตามตลาดนะ ปีนี้ของย่ามีปลูกไว้ต้นหนึ่งนะคะสำหรับมะปรางหวานก็คือต้นนี้ ปลูกมาประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะคะนี่ ปีที่แล้วติดดอกแต่ไม่ติดลูก ปีนี้ติดดอกเยอะนะคะ เยอะกว่าปีที่แล้ว ย่าก็จะลองให้น้ำเขาดูเผื่อเขาจะติดลูกให้ได้กินบ้างนะคะ อันนี้ก็หามาปลูกไว้นะคะ มันเป็นพืชสวนโบราณของเรานะ แล้วก็มีการเป็นดอกออกผลมาให้เราได้กินได้ทุกปีนะคะ แล้วก็ทนแล้งนะ อากาศแห้งแล้งเขาก็สามารถที่จะทนอยู่ได้สำหรับมะปรางนี่นะคะ จะไม่เหมือนพืชตัวอื่น ก็เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เราปลูกติดสวนไว้ก็ดีนะคะ ร่มเงาก็หนานะ ถ้าต้นโตขึ้นมานี่เป็นร่มเงาได้ดีทีเดียวนะคะสำหรับมะปรางหวานเนี่ย แต่ปัจจุบันนี้จะไม่นิยมปลูกนะคะ เพราะว่าลูกเขาเล็กเขาจะไม่เหมือนมะยงชิด จะนิยมปลูกเฉพาะมะยงชิดเท่านั้นนะคะ ส่วนมะปรางนี่ก็จะค่อยๆสูญพันธุ์ไปแล้วนะ มีไม่เยอะนะ ก็จะมีสวนโบราณโบราณหน่อยนะ ที่ปลูกไว้สำหรับมะปรางหวานนี่ บางสวนก็จะมีมะปรางเปรี้ยวนะ เด็กๆก็จะชอบไปเอาลูกดิบๆเขานี่แหละ เอามาจิ้มเกลือกินนะคะ เนี่ย วันนี้ย่าก็เอามะปรางหวานมาให้ชมกันนะ ว่าเขาโตขนาดไหนเขาถึงจะออกดอกนะ ถ้าเป็นกิ่งตอนนี่ปลูกปีสองปีถ้าเราดูแลดีๆเขาก็ติดดอกออกผลให้เราได้กินได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นดินที่แห้งแล้ง เราดูแลไม่สม่ำเสมอก็ใช้เวลานานหน่อยนะคะสำหรับการที่จะให้เขาออกดอกออกผล พืชทุกชนิดก็ต้องการการดูแลเอาใจใส่เหมือนกันนะคะ วันนี้ย่าเอามะปรางหวานมาให้รู้จักกันนะคะ เราก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าเขาจะติดผลให้ไหม เพราะว่าปีนี้ติดดอกเยอะมากนะคะ ย่าก็จะให้น้ำเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อยังไงเขาติดผลมาก็จะเอามาอัปเดตให้ชมกันนะคะสำหรับมะปรางหวาน วันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ